และนี่คือ All New Toyota Yaris Cross
อะไรที่ move คุณไปได้สุดๆ
สุดๆไปเลยเสียเวลาจะไม่อยู่ สุดๆไปเลย
สวัสดีทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วกับ Richie Review by Trainer ปริน Toyota Rich เชียงใหม่สำหรับวันนี้นะครับผมเรามีรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota ของเรานะครับผมนั่นก็คือ All New Toyota Yaris Cross มีอะไรที่น่าสนใจนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยครับสำหรับการออกแบบและดีไซน์ Toyota Yaris Cross ของเราคันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าสวยงามทันสมัยแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม โดยการออกแบบให้เป็นรถสไตล์ เอส ยู วี ที่มีขนาดกำลังพอดีนะครับ แล้วก็ช่วงล่างเป็นแบบยกสูง crossover ก็ช่วยในเรื่องของการขับขี่ที่สนุก แล้วก็สามารถลุยได้ทุกอุปสรรคมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับขุมพละกำลังเครื่องยนต์ของ Yaris Cross คันนี้นะครับผมแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ใหม่เลยนะครับ กับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี Dual วี วี ที ไอ จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมให้พละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ให้อัตราการเร่งแรงต้นและแรงปลายที่ดี ที่สำคัญนะครับผมยังช่วยให้ประหยัดน้ำมันตามมาตรฐาน Eco Sticker นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองครับ
และยังมาพร้อมกับระบบส่งกำลังแบบเกียร์ อี ซี วี ที ซึ่งเป็นระบบเกียร์แบบไฟฟ้า ช่วยให้การปรับเปลี่ยนเกียร์อย่างราบรื่น และก็ช่วยให้เกิดความประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ และเรายังมีหน้าจอแสดงผลข้อมูลการทำงานของพลังงานไฮบริดผ่านหน้าจอเครื่องเสียงได้แบบ Infotainment สะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ
All New Yaris Cross ของเราคันนี้นะครับผมติดตั้งระบบช่วงล่างมาแบบด้านหน้าแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบ torsion beam พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ ให้การดูดซับแรงกระแทกการสะเทือนได้เป็นอย่างดี เพิ่มความนุ่มนวลตลอดการโดยสาร แล้วก็ช่วยเรื่องของการเข้าโค้งแล้วก็เกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมคุณลูกค้าจะได้ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผมเป็นแบบ two-tone มาพร้อมกับหน้ายาง สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด ช่วยในเรื่องของความสวยงามแข็งแรงแล้วก็ดูดซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมนะครับรวมไปถึงครับเรายังมีการติดตั้งระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ช่วยกระจายแรงเบรกและเสริมแรงเบรกให้ยางทั้ง สี่ ล้อ และติดตั้งดิสเบรกมาให้ในยางทั้ง สี่ ล้อด้วยครับสำหรับ All New Toyota Yaris Cross ของเรานะครับผมมีให้เลือกทั้งหมด สาม เกรดรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า เอช อี วี Smart ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดห้า เอช อี วี Premium ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นท็อปสุดของเรานะครับผมกับ หนึ่งจุดห้า เอช อี วี Premium Luxury ราคา แปด แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสีด้วยนะครับผม และสำหรับสุดหล่อของเราในวันนี้นะครับ ที่นำมารีวิวก็จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า เอช อี วี Premium Luxury ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้นะครับเราจะมีให้เลือกทั้งหมดถึง สิบ สีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสีขาวมุก สีดำ สีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน สีส้ม สีน้ำเงิน และสี two-tone ครับ ไม่ว่าจะเป็นขาวมุกหลังคาดำ ส้มหลังคาดำ น้ำเงินหลังคาดำ และเงินหลังคาดำนั่นเองครับ และสำหรับคันนี้ที่เรานำมารีวิวในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเกรดท็อปสุดเลยนะครับผมกับรุ่น หนึ่งจุดห้า เอช อี วี Premium Luxury สำหรับสีน้ำเงิน Dark Turquoise หลังคาดำคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เรามีการดีไซน์อะไรที่เป็นเอกลักษณ์มากมาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากด้านหน้านะครับผมมีการดีไซน์กระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่ พร้อมกับสัญลักษณ์ โลโก้ของ โตโยต้าขนาดใหญ่ด้วยนะครับผมก็การออกแบบดีไซน์ให้เป็นแบบสไตล์ crossover เอส ยู วี นะครับ ก็ให้ความดุดันสวยหรูหราแล้วก็หล่อไปในตัวด้วยนะครับผมรวมไปถึงครับผมการติดตั้งชุดไฟหน้าและไฟท้ายนะครับ เป็นแบบ Full แอล อี ดี นั่นเองไม่ว่าจะเป็นหลอดไหนก็เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ให้การส่องสว่างที่ชัดเจน ทนทานสูง แล้วก็กินไฟน้อยประหยัดแบตด้วยนะครับผม แล้วก็เรายังมีการติดตั้งมาพร้อมกับไฟตัดหมอกหน้าแบบ แอล อี ดี นั่นเองในทุกเกรดรุ่นนั่นเองนะครับ ก็ให้ในเรื่องของการส่งเสริมทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ รวมไปถึงการติดตั้งเซ็นเซอร์นี่เลยนะครับผมด้านหน้า สอง จุดซ้ายขวาและด้านหลังอีก สอง จุดนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการกะระยะแล้วก็ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
สำหรับในรุ่น Premium Luxury ก็ต้องบอกว่าเรามีการติดตั้งฝาท้ายแบบไฟฟ้า Auto Liftgate พร้อมกับ Kick Activate นะครับ สามารถเตะเปิดปิดได้หรือว่าสั่งการที่รีโมทหรือจากประตูและภายในก็ได้ ช่วยในเรื่องของการใช้งานที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ
มาต่อกันที่ภายในห้องโดยสารของเรานะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าซื้อตัว Premium Luxury และเป็นสีน้ำเงินหลังคาดำคันนี้นะครับ คุณลูกค้าจะได้ภายในเป็นแบบสี two-tone นะครับ สีเทาตัดกับสีดำให้ความสวยงามแล้วก็หรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับผมรวมไปถึงนะครับเรายังมีนี่เบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางด้วยนะครับ ช่วยในเรื่องของการใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
สำหรับคอนโซลหน้าก็ออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะครับ มาพร้อมกับรุ่นนี้ติดตั้งมาพร้อมกับลำโพง Pioneer หก ตำแหน่ง และในทุกเกรดรุ่นก็ยังได้หน้าจอแสดงผลข้อมูลแบบสีขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนการออกแบบให้ถึง สี่ แบบเลยนะครับ ผมก็ช่วยในการแสดงผลข้อมูลได้อย่างชัดเจน แล้วก็หรูหราทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับ และในทุกเกรดรุ่นเรายังติดตั้งแอร์อัตโนมัติ พร้อมกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ช่วยให้ห้องโดยสารสะอาดสดชื่นปลอดภัยจากฝุ่นครับ และในทุกรุ่นเรายังมีเบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold ช่วยให้ใช้งานได้สะดวกสบาย และในรุ่นนี้เรายังมาพร้อมกับระบบชาร์จไฟไร้สายแบบ Wireless Charger และยังมาพร้อมกับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายใช้งานได้ง่ายสะดวกสบาย และยังมาพร้อมกับการติดตั้งกล้องมองรอบคัน ช่วยให้ใช้งานได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เสริมความปลอดภัยอีกขั้นกับการติดตั้งกล้องบันทึกภาพด้านหน้าและด้านหลังมาจากโรงงาน มีในรุ่น Premium Luxury เสริมความปลอดภัยและบันทึกเหตุการณ์ได้ตลอดการเดินทางครับ เสริมความโปร่งโล่งสบายด้วยหลังคา Panoramic Sunroof สามารถเปิดปิดม่านด้วยระบบไฟฟ้า เพิ่มอรรถรสและสุนทรียภาพตลอดการเดินทางครับ และด้านคอนโซลกลางของเราสามารถเพิ่มที่วางแก้วน้ำได้ สอง ตำแหน่ง สะดวกสบายในการดื่มเครื่องดื่มตลอดการเดินทางนะครับ สำหรับเบาะนั่งด้านหลังนะครับ สามารถปรับระดับได้ สอง ระดับ และสามารถพับแยกได้ หกสิบ สี่สิบ สามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายได้อย่างกว้างขวาง มาในส่วนของแอร์หลังก็มีติดตั้งทั้งทุกเกรดรุ่น พร้อมช่องชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี ซี สอง ตำแหน่งนั่นเองครับสำหรับเบาะคนขับของเราสามารถปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทาง และใหม่ล่าสุดคือเบาะของเราสามารถลดความร้อนบนผิวสัมผัส ขณะเข้ามานั่งโดยสารทำให้เกิดความเย็นสบายตลอดการโดยสารนั่นเองครับมาในส่วนของด้านท้ายของเรานะครับผมประตูท้ายก็สามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้นะครับผมและมานี่เลยนะครับกับพื้นห้องโดยสารด้านหลังของเรานะครับ กว้างขวางและสามารถเก็บสัมภาระได้อย่างเป็นระเบียบ พร้อมแผงปิดกั้นสัมภาระมาให้ติดตั้งให้ด้วยนะครับมาในส่วนของระบบความปลอดภัยก็ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนที่กระจกมองข้างจุดอับสายตา Blind Spot Monitor ระบบ Rear Cross Traffic Alert เตือนเมื่อรถออกถอยหลัง ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ และระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ที อาร์ ซี นั่นเองครับ และยังมาพร้อมกับระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี เสริมความปลอดภัยตลอดการเดินทาง ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งนะครับ ติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาให้ในทุกเกรดรุ่นครับ และยังปลอดภัยขั้นสุดกับ Toyota Safety Sense ระบบช่วยเหลืออัจฉริยะ ไม่ว่าจะเป็น Pre-Collision System ระบบเตือนก่อนการชนและเบรกให้อัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลนครับ Lane Departure Alert พร้อมหน่วงพวงมาลัยกลับเข้าเลนให้อัตโนมัติ ระบบ Auto High Beam ไฟสูงอัตโนมัติ และระบบ Adaptive Cruise Control แบบ All Speed สามารถแปรผันตามรถยนต์คันข้างหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งได้นั่นเองครับ และยังมีแอปพลิเคชัน T-Connect นะครับผมที่จะช่วยทำให้คุณสามารถค้นหาพิกัดของรถยนต์ผ่าน Find My Car ระบบช่วยเหลือฉุกเฉิน เอส โอ เอส ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูข้อมูลต่างๆของรถยนต์ของเราได้ รวมไปถึงครับระบบการนัดหมายการเข้ารับศูนย์บริการผ่านแอปพลิเคชัน T-Connect และยังรวมไปถึงบริการผู้ช่วยส่วนตัวฉุกเฉินนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบริการการขอเส้นทาง การจองโต๊ะร้านอาหาร และอื่นๆอีกมากมายที่จะเกิดขึ้นพร้อมในอนาคตครับ และยังมีโปรแกรมการคำนวณการขับขี่ ผ่านโปรแกรมประกันภัย พี เอช วาย ดี ขับดีลดให้ ลดเบี้ยประกันภัยสูงสุดให้จนถึง ยี่สิ ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงสิทธิพิเศษผ่าน Alive X ผูกกับบัตร The One Card นะครับผมนำรถเข้าเช็คศูนย์บริการทุกๆ ยี่สิบห้า บาทจะได้แต้ม The One Card หนึ่ง แต้ม สามารถนำมาใช้จ่ายเป็นค่าส่วนลดในศูนย์บริการในครั้งต่อๆไป หรือส่วนลดการซื้อรถใหม่สูงสุดถึง สองพัน บาท และใช้จ่ายได้ที่เครือเซ็นทรัลนั่นเองครับ มาพร้อมกับนี่เลยครับผมกับโปรแกรมขยายระยะประกัน รับประกันคุณภาพสูงสุด ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร เพียงนำรถเข้าเช็คระยะตามที่กำหนด จะขยายระยะการรับประกันให้ฟรีนั่นเองครับ รวมไปถึงเรายังมีการฟรีค่าแรงเช็คระยะให้ถึง สิบเอ็ด ระยะ สูงสุดถึง ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร คุ้มค่าคุ้มราคาตอบโจทย์ต่อการใช้งานนั่นเองครับ อุ่นใจขั้นสุดมั่นใจตลอดการเดินทางและการใช้งานกับการรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดสูงสุดถึง สิบ ปีไม่จำกัดระยะทาง และรับประกันระบบไฮบริดสูงสุดถึง ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง อุ่นใจมั่นใจตลอดการใช้งานนั่นเองครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมกับสเปคและสมรรถนะของ All New Yaris Cross ของเราคันนี้นะครับผมต้องบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาห้องโดยสารกว้างขวางนั่งก็สบาย เทคโนโลยีออปชั่นจัดเต็มไม่ว่าจะเป็น Toyota Safety Sense นะครับผมไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคัน และ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนั่นเองนะครับ รวมไปถึงครับเทคโนโลยีแอปพลิเคชัน Toyota T-Connect ที่ช่วยให้คุณลูกค้าเนี่ยใช้งานแล้วก็สามารถตรวจสอบรถของเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูม Toyota Rich โชว์รูมใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอด เรามีรถทดลองขับไว้ให้บริการท่านตลอดทุกวันนั่นเองนะครับ สามารถเข้ามานัดหมายผ่านเบอร์โทรด้านล่างได้เลยครับ กับเบอร์โทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า เก้า แปด ห้า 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 ศูนย์ ห้า สาม เก้า เก้า แปด ห้า ห้า โชว์รูม Toyota Rich โชว์รูมใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอดนะครับ และสำหรับคลิปหน้าเราจะมีการทดสอบและทดลองขับเจ้า All New Yaris Cross คันนี้มาให้ท่านผู้ชมได้อย่างแน่นอนนะครับผมว่าสมรรถนะของเราดีเยี่ยมขนาดไหนและติดตามนะครับ อย่าลืมครับกดติดตามกดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง ฮิปโป ซิ่ง ของเราในรายการ Richie Review ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ผมเทนเนอร์ปรินโตโยต้าริชเชียงใหม่แล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
Fucking quit. Kiss my family, left my friends, live my life before it ends. I got away.